ยังค่อยๆต่อกันครับ กัมปนาทมาที่เพชรไพวันเพชรไพวัน เพชรไพวัน แบกไปไป มีสิทธิโชคอีกคนหนึ่งตอนนี้สิทธิโชคสิทธิโชคไปไงหนึ่งลูกนี้เกี่ยวไว้ได้ทรงพลไปแล้วให้ไปที่แม่ย้อนหลังพงเทพไปนิดหนึ่งครับเมื่อสักครู่
กองเชียร์ ถ่ายกองเชียร์นะ
ครึ่งแรกครับต้นต้นเกมเอาละครับไปไหนแล้วนี้ ไปที่เพชรไพวันไม่ผ่านครับต้องโต้กลับมาพงเทพพงเทพให้มาไหนครับให้มาที่วิสารวิสารลูกนี้ทรงพลทรงพลไปแล้วยิงไปเลย โดนบล็อก ผมเทพนั้นยิงให้เลยแม่ อำนาจครับต้องออกแรงเซฟเลยครับ ถอยถอยนิดหนึ่งนะครับตรงนั้น ทรงพลโน้นครับนิวัฒน์ นิวัฒน์หรือเจ้าเพชรมาที่วิสารวิสารทรงพลทรงพลไปแล้วสิงหาครับวิสารตรงนี้แม่จังหวะจะออกบอลติดบล็อกเพชรไพวัน
แมนมันทำคลิปดีเนาะ เอาแล้วตกลงไปทำงานกับแกเหรอ ทำยัง
ออกเส้นข้างในส่งที่
แล้วมันลาออกจากจังหวัดแล้วนี่
บางอย่างครับ
เสียดายเนาะแล้วตัวแล้วไปโคราชแล้วเหรอ
ทรงพลว่าไงทรงพลไปไม่ได้ตรงนี้ชิดเอาเกือบไปตรงนี้ต้องแย่งหรือเปล่าโอ้โหเกือบไปครับ อืมชัยนฤทธิ์ครับผู้รักษาประตูออกมาสกัดเอาไว้ได้เอาละครับ กัมปนาทกัมปนาทให้ไปที่ ไหนครับลูกนี้น่าจะสิทธิโชค เป็นได้ส่งครับสิทธิโชค
บรรยากาศไปฝากเพื่อนนะ
สิทธิโชคให้ไปลูกนี้กัมปนาทแม่โดนบล็อกโดยนิวัฒน์ครับยังได้ส่งเขาเล่นอีกครับ สนุกครับคู่นี้สนุกแน่นอน เอาละครับ
คนเยอะดีเนาะ
สองครั้งสองครั้งชิดมาไม่ผ่านชัยฤทธิ์ให้ไปที่วิสารวิสารไปไหนครับโดนบังเอาไว้ลูกนี้ แม่ บังเหลี่ยมเอาไว้
ยังมันจะไม่เจอจริงๆ
ไม่อยากจะเห็นอย่างนี้ครับเนี่ย กัมปนา
ไหน
สิทธิโชค
ก็ขับรถเล่น
หรือว่ากัมปนากัมปนามาเนี่ยนะครับ วชิระอยากไปโดนบล็อกนิดนึงครับยังอยู่ที่กัมปนาเพชรไพวัน ยังได้ครับครูปราบดึงไปแม่ลูกนี้จะไปครับสิทธิโชคไม่ผ่านทรงพล หลังนี้ยังกุกคิกกันอยู่ยังได้ครับลองบอลครับครูปามอ้าวลูกนี้ในจังหวะนี้ น่าจะไป ทำฟาวล์ครับลูกนี้ทรงพล
เนี่ยนี่ก็เล่นโคตรเก่ง โอ้โหนั่นมันก็ยิง ไอตัวกีฬา
จังหวัดที่สิทธิโชคจะไปครับ
ยูฟิต
เป็นกัมปนา
ยอด
กัมปนาครับ ที่จะ
ใครก็อยากดังใช่ปะ
ลงเขาเล่นฝั่งฝั่งกำแพงครับโอ้โหลูกนี้ได้ยิงครับโอ้ นิดเดียวครับลูกนี้เกือบไปครับไปสะกิดโดนบอลสักหน่อยหนึ่งเป็นเรื่องนะพี่น้อง
เอาบรรยากาศไปฝากเพื่อนดีกว่า
ศูนย์ศูนย์ครับยัง
ยอด
ยังให้ไม่ได้ครับทรงพลทรงพลให้มาที่นิวัฒน์นิวัฒน์พลิกลูกนี้แอบโดนส่งกลับเลยครับ โอ้โหลูกนี้ยาว ขึ้นไปใหม่ครับพงเทพพงเทพไปแม่ลูกนี้
มันเป็นมันเร็ว
แรงไปหน่อยครับออกเส้นข้าง เอ๊ะกองเชียร์วันนี้ครูปามอยู่ที่ไหนแล้วกองเชียร์ครูปามขอเสียงหน่อย โอ้โหมามาครับบางจากว่าไง โอ้โห เราจะเล่นอะไรครับพี่น้อง วันนี้เป็นวันสุดท้ายครับเสียงไม่มีไม่เป็นไรผู้บรรยายก็สู้ตายครับ อาจารย์สวัสดิ์โอ้ยเมื่อสักครู่เต็มที่กับชีวิตครับนิวัฒน์
โอ้ได้ลูกหนึ่งแล้วนะโมยอดอ่ะ
ทรงพล ทรงพลยังได้ครับชิปมาลูกนี้ยังได้อยู่ที่นิวัฒน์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 ยังบังเอาไว้ครับนิวัฒน์ ให้มาที่พงเทพพงเทพไปไหนครับวิสารวิสารให้ไปที่ทรงพลเอาลูกนี้โดนปัญหาสิทธิโชคสิทธิโชคสิทธิโชคว่าไงรอรอรอหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลี้ยวกลับยังไม่เป็นไรครับยังเล่นต่อไปมาเลยครับ
เอาดูการเล่นดูการเล่น
วชิระวชิระขึ้นไปแม่ โดนบังเอาไว้ครับเลยไปถึง ชัยนฤทธิ์ ว่าต่อครับไม่หยุดหายใจแล้วครับ ลงไปแล้วธนากรพงเทพพงเทพไปไหนพงเทพพงเทพยังไปได้โอ้โห จังหวะนี้ แรงมาหน่อยครับ ส่งไพชยนต์ครับลงไปตอนนี้โอ้โหทั้งชุดครับทศพลเฉลิมวิทย์ครับ หวางยาวตรงนี้ไม่ตรงประตูครับ ช่วงแรกๆเนี่ยค่อนข้างจะระมัดระวัง เอาละครับธนากร ธนากรไปไหนเฉลิมวิทย์เฉลิมวิทย์ยังบังเอาไว้ได้ไปที่ธนากรธนากรล็อกนะครับให้มาที่ไพชยนต์ไพชยนต์จะให้ธนากรอ้าวโดนปัดเอาไว้ได้ครับตรงนี้ วชิระไปที่กัมปนาทกัมปนาทยิงไกลเลยเนี่ยแต่โดนบังธนากรธนากรยังย่องอยู่ครับ
โอ้นี่ดีอ่ะ
สิทธิโชคธนากรไปไหนยังไปได้ตรงนี้วชิระโอ้ลูกนี้ โดนเหลือเลยครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆตอนนี้ก็ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น กรรมการเขาเป่าแล้วไม่เป็นไรครับใจเย็นๆไม่มีอะไรครับลูกนี้ก็คือจังหวะเดินก็โดนไปนะครับตามระเบียบตามระเบียบครับ โอ้เร็วจริงๆครับธนากร หมายเลขแปดเอาละครับ ยิงแล้วเนี่ย โอ้โห ลูกนี้ ครับทางนักกีฬา อยากเข้าไปในสนามครับแสดงความยินดีด้านข้างเลยครับ
ยอดอ่ะลูกแรกมาแล้ว
โอ้โหลูกนี้ ทศพลครับโอ้โหเป็น ธนากรให้ครับสวยจริงๆลูกนี้ไปแล้วครับเอาละครับถูกปามลูกนี้ไม่ผ่านยังอยู่ที่ธนากร ธนากรเป็นกัปตันทีมเป็นผู้ฝึกสอนนะครับ ปามโอ้ลูกนี้โดนตัดเอาไว้ได้อยู่ไหนครับลูกนี้เอาละครับทำมาหน้าให้ไป โอ้โห เป็นธนากรครับ โอ้ยก่อนที่จะถึงเท้าเพชรไพวันลูกนี้เอาละครับกำมนา มองไม่เห็นเบอร์ไม่ใช่กำมนาครับ พี่น้องครับแขกเยอะวันนี้ครับบังมิดเลย โอ้โห อามาว่ากันต่อครับ เป็นสิทธิโชคเอง หรือมาแล้วเพชรไพวันกัมปนาท กัมปนาทไปไหนโอ้โหตรงนี้สวยครับเพชรไพวันแม่ สิทธิโชค ครับตรงนี้กินโอ้โห
โคตรสวยอะ
นั่นเลยหนูๆครับเด็กๆที่อยู่ข้างๆสนามขอความการถอยนิดหนึ่งลูกเอออันตรายบางครั้งก็เล่นกันรุนแรงมากครับโอ้โหลูกนี้ไปทัดครับ เอาละครับ คู่นี้ทำกันเร็วครับพี่น้องเผลอไม่ได้ครับลูกนี้โอ้รับไม่ได้ครับมาที่ ลูกนี้ไพชยนต์เอาครับโดนตัด แต่ว่าก็ยังได้ครับธนากร ธนากร ไปไหนครับไพชยนต์
ทำใจบอลยังโคตรเนียนอ่ะ
ไพชยนต์ หักไปไม่ได้ครับนู่นธนากร มาทายมาเฉลิมวิทย์ เฉลิมวิทย์มาที่ทศพลทศพลเฉลิมวิทย์มาเบิ้ลเลยครับเฉลิมวิทย์มาแล้วโดนตัดด้วยกัมปนาทกัมปนาทว่าไงครับพงปามไปแล้วครับกัมปนาทเลยไปยิงลูกนี้ โอ้โหเพชรไพวัน ไปโดนผู้เล่นของ บางจากครับออกเส้นหลัง จะเป็นลูกคอร์เนอร์ครับเตะมุม เอาละครับโต้กลับมานี่ได้เรื่องครับแต่ละทีมลูกนี้ยิงโดนบังเอาไว้ บอล มาแล้วมา วันนี้ โอ้ ยิงเข้าไปครับลูกนี้
แมน
วันนี้วันอังคารครับพี่น้องครับ
ยอด
พรุ่งนี้วันพุธนะครับทำงานเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีที่การงานก็ไม่ทำ ลูกนี้ยิงเข้าไปอีกไม่ผ่านไพชยนต์ไพชยนต์ไปธนากรเกี่ยวติดแล้วเพชรไพวันโอ้โห เกี่ยวติดแล้วมันแรงครับ เอาละครับลงมาแล้วกับ ปนาถ กับวชิระวชิระ ลูกนี้ไม่ ครับสิทธิโชค
เบสิกดีอะ
รับเอาไว้ได้ กัมปนาทกัมปนาทจะไปไหนครับโดนใช่หรือเปล่าแม่เพชรไพวันยังได้ครับเพชรไพวันวางยาวตรงนี้ชนะ
แต่ว่าจอไม่ได้อะ
ให้ไปเร็ว โอ้ลูกนี้ ให้ไปเร็วแม่แต่ไม่ทันครับลูกนี้โดนปัดโอ้โหกัมปนาทแกอ่านทางบอลได้แม่นจริงๆครับลูกนี้อยู่ที่ไหนยังได้อยู่ครับ ยิง โอ้โหลูกนี้ ปัดออกไปถ้าไม่ปัดลูกนี้แล้วอืม คิดเอาครับพี่น้อง โอ้ มีมาตลอดครับครูฟาร์ม ชิดมาที่กัมปนาทชิดมาตรงนี้แม่ก็ แรงออกไปครับ วิสารวิสารให้ไปเลยครับวิวัฒน์วิวัฒน์ดึงมาวิวัฒน์ให้ไปที่ไหนครับ ยิงเลยครับโอ้วิสารยิงลูกนี้ตกไปได้ครับ กองเชียร์วันนี้ทั้งสองทีมมากันเพียบครับพี่น้อง ให้ไปตรงนี้เอาละครับให้ยิงไหมตรงนี้ ไม่ตรงประตูครับนิดเดียวครับโอ้โห ทิ้งสวยครับ เกือบไปครับวางยาวมา ที่ไหนครับพงเทพพงเทพไปได้ครับอย่างเลาะเลาะ จังหวะนี้ครับโอ้โห จะเตะมาครับ โดนเต็มเต็มตรงนี้ก็ รับเหลืองไปครับ ครับอ้าว ขอโทษกันไปครับขอโทษกันไปตอนแรกก็อาจจะมีอารมณ์บ้างต้องต้องใจเย็นๆครับนักกีฬาครับถ้าใครใจไม่เย็นจะเสียเปรียบครับ เอา เออเล่นกัน มีแต่คนบ้านกันเอง เราก็ จังหวะนักกรรมการก็ให้ไปแล้วใบเหลืองใบเหลืองครับ ยิงมาเนี่ยไม่ผ่านครับ วิสารให้มาที่พงเทพพงเทพดึงไปสวยตรงนี้ดึงอีกครั้งหนึ่งให้ไปไหนครับลูกนี้ให้ไปที่วิสารวิสารดึงให้ไปสวย super save ครับ อืมอำนาจออกมาเร็วออกมาเร็วออกมาไว โอ้ถ้าออกมาช้ากว่านี้นี่ เออ
สองนาที
คิดหนักครับตรงนี้ อ่ะมาวางต่อครับสุพลวางไว้ไม่ยิงเลย โอ้ วันนี้วันนี้อำนาจครับยิงอีกอำนาจโอ้ตรงนี้ยัง เพชรไพวันไปแล้วเพชรไพวันเพชรไพวันอ่าโอ้สามคนครับ วิสารให้ย มาลูกนี้โอ้โห โอ้ยังไงเนี่ยทำไมไม่เลย หนึ่งเมื่อสักครู่ จังหวะที่มันแบกโอ้โห